สวัสดีค่ะทุกคน มาทานทอดมันกันนะคะ ทอดมันปลาค่ะเพื่อนๆ แกมพริกสดๆนะคะ ทอดมันปลา น้ำจิ้มก็แซ่บๆ ชิมก่อนนะจ๊ะกำลังร้อนๆ อืมอืมอืม อืม อืม แกมพริก แกมพริกสดๆนะคะ อร่อยดีจังเลย <laughs> อืม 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 สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเอาแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ